golike ไปที่ชอบ
นี่ผมอยู่ในบูธ Ford นะครับ ซึ่งกว่าจะเข้าในบูธได้เนี่ยบอกเลยว่าคนแน่นนะครับ เพราะว่าเขามีตัวใหม่มาโชว์ แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าบอกเลยว่า น้องๆ อย่างถ้าเป็นกระบะนะครับก็จะมีตัว Raptor ที่เป็นแบบว่าที่สุดของตัวกระบะแล้วนะครับ ตัว Ford Ranger Raptor นะครับ ส่วนสายสายทางเรียบก็จะมี Ford Ranger ตัวที่เป็นเอามาตกแต่งใหม่ครับ ที่จะเป็นตัว MS-RT นี่เลย เขากำลังแบบว่าดูกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าตัว MS-RT เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่เลย อันดับแรกเลย บั้นท้ายสวยมากนะครับ สีสวยนะครับ พร้อมโลโก้ MS-RT อันนี้เลยนะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบ ducktail นะครับ แล้วก็มีนี่เห็นรถรูปรถไหมนี่คือ จะเป็น crossover ก็ได้จะเป็น off road ก็ได้นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มาดูที่เป็นความเป็นภูเขาเขานะ คือหนึ่งคันรับจบหมดเลยนะครับ พร้อมตัวโลโก้ MS-RT เห็นไหมเขาแฝงเล็กๆ น้อยๆไว้หมดเลยนะครับ MS-RT ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมที่เหยียบที่เป็น MS-RT นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก ดีเซลนะครับ ไม่มีตัว AdBlue มาเติมนี่ แต่อยากให้เห็นในส่วนของตัวช่วงล่างมากเลยนี่ กระบอกโช้คแบบนี้แล้วครับดูแหนบ แหนบเขาตรงแทบจะแบบว่าไม่งอเลยนะครับ ช่วงล่างมีการปรับเซ็ตจูนใหม่ก็คือเป็นเหมือนรถ ทางเรียบนะครับ รถพร้อมซิ่งเลยคันนี้แม็กยี่สิบเอ็ดเลยนะสองเจ็ดห้าสี่ห้ายี่สิบเอ็ดภายในทั้งพรม นะครับ ทั้งเบาะ ทั้งลวดลายบนหัวหมอนนะครับ MS-RT จัดให้เต็มข้อนะครับ แบบนี้เลยมีสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่คันนี้มีแค่สองร้อยคัน แต่ที่สำคัญเลยอยากให้ดูในส่วนของตัวที่เป็น โป่งหน้าโป่งหลังนะครับ เยอะมากแล้วก็บันไดนะครับ ถ้าเปิดเขาจะเปิดมาครับ ถ้าปิด บันไดเขาจะหุบเข้าไปนี่แบบนี้ดูโป่งเห็นไหมดูโป่งด้านข้างก่อน อ่านะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเบาะ เบาะเป็นหนังแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นเหมือน Alcantara นะครับหัวหมอนจะมีโลโก้ MS-RT นะครับพวงมาลัยจะเป็นจากขีดสีแดงจะเป็นสีฟ้าแทนนะครับ เป็นแบบนี้เลย MS-RT นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ด้านหน้านี่ โชว์ความเป็นสปอร์ตเต็มเหนียวนะครับ MS-RT รังผึ้งนี่ พร้อมระบายอากาศเต็มเหนียวเลยนะครับสำหรับตัว MS-RT แบบนี้นะครับ ก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่งและและจัดจำหน่ายนะครับ และติดตั้งโดยบริษัท Global Armor ประเทศไทย หรือว่าพูดง่ายคือบริษัท อาร์ เอ็ม เอ Group ที่จัดจำหน่าย Ford อยู่ทั่วประเทศไปดูรุ่นอื่นต่อดีกว่า มีทั้งตัวที่เป็นไทเทเนียม วี หก นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตกแต่งอื่นๆมาครบกันหมดเลย ทั้งตัว Raptor นะครับ ทั้งตัว Everest อันนี้มาครบคันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่อยากให้ดูที่เป็นแบบว่านำมา ทำไมตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของตัว Ford Ranger Raptor ตัวนี้ เป็นไง ตัวนี้ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้ไฟหน้าจะเป็นตัว Ford แอล อี ดี นะครับ ยังไม่เป็น Performance นะครับ แม็ก นี่เลย แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สีอันนี้สีสีสวยเลยสีใหม่ สดใสนะครับ มี บันไดข้างให้นะครับ นี่มีไฟที่กระจกให้ นะครับ ด้านหลังอันนี้เป็นกระบอกโช้คนะครับ ก็ยังเอกลักษณ์อยู่เลยครับยังมีที่เป็นตัวในส่วนของ บรรทัดนะครับไม้บรรทัดเป็นเห็นเลขไม้บรรทัดไหมแล้วนี้ไว้เกี่ยวทำนู่นทำนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือ Ford XLS นะครับก็ใครที่ชื่นชอบ Ford นะ ก็มีทั้งตัวนี้นะมาใหม่นะ XLS นะแล้วก็ตัว MS-RT ซึ่งเป็นตัว เอ่อ ไม่ใช่ตกแต่งพิเศษนะมันเป็นตัวเอ่ออีกอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นที่นำมาเสนอขายสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับความเป็น กระบะสายซิ่งมาจากโรงงานนะช่วงล่างใหม่เครื่องยนต์จูนใหม่นะครับเบาะภายใน ทำอะไรก็เยอะแล้วมีเพียงแค่สองร้อยคันในประเทศเท่านั้นนะครับณตอนนี้นะแต่ดูจากกระแสแล้วคาดว่าน่าจะต้องเพิ่มนะครับสำหรับใครที่พลาดรอบแรกไปแล้วนะอดใจรอสักนิดนึงครับผมว่าน่าจะมาเพิ่มเติมกับตัว Ford MS-RT นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ Ford มาได้ที่งานเมืองทองธานีครับตรงมาที่บูธ Ford เช่นเดียวกันครับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเยอะโปรโมชั่นหลากหลายมากันได้ครับที่ Ford ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธ Ford ภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ปีนี้ Ford ได้ยกระดับความสำเร็จด้วยการเปิดตัว Ford Ranger พร้อมชุดแต่ง MS-RT สุดยอดรถกระบะสไตล์ Racing โดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างผู้จำหน่าย Ford อาร์ เอ็ม เอ พันธมิตรผู้ดัดแปลงรถยนต์ที่ได้รับการรับรอง Qualified Vehicle Modifier หรือ คิว วี เอ็ม จาก Ford เพื่อนำเสนอทางเลือกที่แตกต่างให้กับลูกค้าชาวไทย รถ Ford Ranger พร้อมชุดแต่ง MS-RT รถดัดแปลงพิเศษที่โดดเด่นด้วยชุดแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความร่วมมือระหว่าง Ford สำนักแต่ง MS-RT และ M-Sport พันธมิตรด้านมอเตอร์สปอร์ตที่ทำงานร่วมกับ Ford ในยุโรปมายาวนาน Ford เชื่อว่ารถรุ่นนี้จะเป็นทางเลือกที่ลงตัวสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบความสำเร็จ และต้องการความโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยเราจะเริ่มวางจำหน่ายในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่านผู้จำหน่าย Ford Ranger MS-RT และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา คือรถ Ford Ranger XLS ใหม่ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาต่อยอดความสำเร็จในตลาดรถกระบะยกสูง ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ Ford มีความเชี่ยวชาญ โดยรถรุ่นนี้มีราคาพิเศษในช่วงเปิดตัวเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้ในงาน Motor Expo เรามีข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณลูกค้า โดยมีส่วนลดราคาพิเศษมากมาย อาทิ Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคาพิเศษเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล สอง ลิตร เทอร์โบคู่ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Ford Everest Trend ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกันนี้เรามีข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Ford Ensure สำหรับรถยนต์หลายรุ่น เช่น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับ Ford Ranger Wildtrak วี หก และ Ford Ranger Sport ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สำหรับ Ford Ranger Stormtrak และ Ford Everest Titanium Plus Ford Everest Sport Adventure Pack รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า พร้อมชุดแต่งราคาพิเศษเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Ford Everest Platinum ที่สำคัญนะครับ รถ Ford ทุกรุ่นมาพร้อมโปรแกรม Ford Care ซึ่งให้การรับประกันจากโรงงานนานถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองรถ Ford รุ่นใดก็ได้ภายในงาน รับฟรีกระเป๋าเดินทางดีไซน์หรูมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทอีกด้วย นอกจากนี้ Ford ยังคงพร้อมมอบบริการหลังการขาย ภายใต้กลยุทธ์สะดวกมั่นใจประทับใจ ที่ดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัว ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด และที่ผู้จำหน่าย Ford ทั่วประเทศ ตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงานครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ